พี่เป๊กพี่ส้มครับตอนเด็กๆเนี่ยเคยชอบไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
พี่ส้มชอบไปทะเลค่ะ ไปทีไรก็ต้องแบบไปเล่นทรายทุกทีอะไรเงี้ยไปกับครอบครัว
ชอบเล่นทราย
อืม ส่วนพี่เป๊กชอบไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับเพราะว่าจะได้ไปเจอเพื่อนๆ
อืมไม่ใช่อะไร
<laughs> ไม่ใช่เพราะว่าจะได้ไปดูสัตว์แปลกๆนะครับอย่างเช่นตัวอะไรนะ
โลมาหรือว่ายีราฟอะไรพวกนี้
เออจิราฟหรือว่าตัวอะไรที่มันแปลกๆครับพี่ว่าสนุกดีแล้วตอนเด็กๆไปบ่อย
ใช่
ไม่อยากจะเอ่ยเลยพี่เป๊กชอบไปเที่ยวสวนสัตว์เหมือนกันเลยอ่ะแล้วที่แบบชอบมากที่สุดนะก็คือ ตอนที่เห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาให้อาหารเสือครับดูแลวตื่นเต้นมากๆนะแต่ว่าตอนที่การไปดูฮิปโปเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งครับเห็นคนเขาเอาขยะเนี่ยทิ้งลงไปโอ้ย
จริงนะโมกัสอย่างนี้นะคะ ถือเป็นการกระทำที่เรียกได้ว่ามักง่ายแล้วก็แบบนิสัยไม่ดีเลยอ่ะบางทีนะคะ
ใช่แย่มาก
สัตว์อาจจะไปกินแบบพวกถุงขยะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายต่อเขาก็ได้
ใช่ครับ
อืมใช่ถ้าเกิดน้องๆไปเที่ยวที่สวนสัตว์เนี่ยนะครับน้องๆก็จะต้องปฏิบัติตามกฎของสวนสัตว์อย่างเคร่งครัดเลยนะครับเพราะว่าอย่างมีน้องๆบางคนเนี่ยเขาอาจจะหวังดีให้อาหารสัตว์เนี่ยนะครับ
อืม ใช่
ก็มือให้กินนะ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยนะครับทานอาหารไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดทานอาจจะแบบทำให้เขาไม่สบายก็ได้
อาจจะเป็นพิษต่อเขาก็ได้
อย่างบางเรื่องเราไม่ทราบใช่ไหมคะอย่างเช่นแบบว่าสุนัขอย่างเงี้ยเราก็เอาช็อกโกแลตไปให้เขาก็ไม่ถูกต้องนะเพราะว่าสุนัขเนี่ยทานช็อกโกแลตไม่ได้
ใช่
อืม
อืม
อย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเวลาไปเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยนะครับก็ควรจะเคารพกฎระเบียบกันหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้เวลาไปสนุกกับพี่บี้แอนเจของเรากันต่อแล้วไปชมกันเลยครับใน
พี
พี่
พี่พี่
เลียนเจออเตอร์หน้าน้อยตระกูลออเตอร์ครับ
บี้แอนเจออเตอร์หน้าไม้ตระกูลออเตอร์ครับ วันนี้ก็ได้ข่าวมาว่าพี่ส้มเนี่ยมีของขวัญมาฝากน้องๆที่เป็นเด็กดีทุกคนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นสกู๊ปพิเศษนะคะสำหรับน้องๆที่ชื่นชอบตัวการ์ตูนดิสนีย์นะคะ
อะไรเอ่ย
กับงาน Disney on Ice ที่ประเทศจีนนะคะพี่ต้อมก็จะมีภาพบรรยากาศสนุกๆ
อืม
กับเหล่านักแสดง The Alice in Wonderland นะคะ แล้วก็ The Incredible มาฝากน้องๆด้วยค่ะ
ว้าวโหพี่เป๊กไม่ได้ไปพี่เป๊กก็อยากชมมากๆเลยนะครับถ้างั้นอย่ารอช้าไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ว้าว
เย
ขอขอบคุณจดหมายทุก้ฉบับนะครับที่ส่งเข้ามาพูดคุยกับเราทางรายการแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะก่อนจากกันนะคะ ก็ขอฝากข้อคิดดีๆไว้นะคะ ที่ว่าใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า เพื่ออนาคตของพวกเราทุกคนค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้พวกเราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้านะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ